วันนี้ฝาแฟนต้ามีค่า1 บาท ใช้แลกรับค่าโทร One Two Call ที่ร้านเทเลวิท10แชมป์ฝาเยอะได้บินพร้อมเพื่อนซี้ไปกรี๊ดสุดยอดบอยแบนด์อันดับหนึ่งแห่งเกาหลี แฟนต้าสนุกซ่าก่อน 31 ธันวาคมนี้
สนก็สนในแบบฉัน สบายใจดีนี่แหละที่ใช่ตัวฉันเลย ฉันอุ่นใจ
ตอนฟันผุ โอ้ยอุ่นใจเจ็บจังเลยอยากฟัน
โห ทำไมลูกอมเยอะอย่างนี้ล่ะ
ก็พวกเราน่ะเอาค่าขนมมาซื้อลูกอมกัน สีสวยทั้งนั้นเลยใบบัว น่ากินใช่ไหมล่ะ
สีอะไรวะ ใบบัว ยังไม่เคยกินรสไหนบ้าง มาลองชิมสิ อร่อยทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้พวกเราน่ะกำลังหาซื้อลูกอมปีศาจอยู่ เห็นเขาบอกกันว่า เวลากินนะปากจะแดงเหมือนเลือดเลยแหละ
โอ้ลูกอมปีศาจอุ่นใจอยากได้จังเลยฟางข้าว แล้วเราจะหาซื้อที่ไหนได้ล่ะเนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิอุ่นใจ ใช่สิ บ้านใบบัวขายของนี่นา มีขายไหมอะลูกอมปีศาจอะ ไม่มีหรอก ว่าแต่พวกเธอน่ะ ไม่กลัวแมงกินฟันหรอ เขาบอกว่ากินลูกอมมากๆนะ แมงจะกินฟันนะ
โอ้ย มีจริงเหรอแมงกินฟันน่ะ ไม่มีหรอกมั้ง ว่าแต่ไม่ลองหน่อยเหรอใบบัว ยี่ห้อนี้นะ อร่อยมากเลย น่าลองแล้วจะติดใจ
ไม่เอาหรอก พวกเธอกินกันเถอะ
ไม่ลองแล้วจะเสียใจจะบอกให้ อร่อยจังเลยเนาะพวกเรา
ใช่ อร่อยจะตาย
เฮ้ยวัยรุ่นวันนี้มีอะไรมาฝากไว้ ดูดูดูแอนแอนแอน ลูกอมปีศาจ เท่ระเบิดไปเลยว่ะแอนกว่าจะหาซื้อได้นะมึงแทบตีนกาไปเลยล่ะ มีหลายสีลูกอมใหม่มีเทนไม่เกรงใจใครเลยวะ เดี๋ยวสิว่าแต่ แอดสนใจป่าวะวัยรุ่น
ใบบัว นั่นมันลูกอมปีศาจที่เรากับฟางข้าวหาซื้ออยู่นี่นา ไปดูกันดีกว่าใบบัว
จะดีเหรออุ่นใจ เดี๋ยวก็ฟันผุหรอก
น่าไปดูนิดเดียวเองนะใบบัว
หอยลูกประสาทแท่ระเบิดไปแล้ววัยรุ่น อย่างเงี้ยต้องลองสักหน่อยแล้ว แต่ไม่รู้เป็นไรอ่ะช่วงเนี้ยปวดฟันสุดๆเลยอ่ะวัยรุ่นโอ๊ย โอ๊ย
ไงอย่างนี้ต้องถอนเว้ยถอนฟันเลยวัยรุ่นรู้จักว่า <laughs> ฟันนายหมดปากแน่เนี่ย
โอ๊ย
คุณยาย หนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้ะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมากินข้าวนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วซุปเปอร์มากูแมน
เราร้ายทั้งหมดจะต้องหมดไปเพราะเรามาแล้วซุปเปอร์มากูแมน
เย้เย้เย้แพ้ที่สุดเลย
<laughs> มาแล้วซุปเปอร์มากุมารข้าจะกินฟันแก <laughs> ให้หมดปากไปเลย
น่ากลัวจังเลยซุปเปอร์มากูแมนสู้เขานะใช้ไม้ตายใส่มันเลย
อ๋อ ทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลยถ้าไม่ตายของฉัน
<laughs> ถ้าไม่ตายของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไม่จริงนะซุปเปอร์มากูแมนจะแพ้เหรอ
ไม่หรอกข้าต่างหากที่ชนะเพราะข้าแปรงฟัน เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
โอ้ โอ้ข้าแพ้แล้ว
แน่นอนแล้ว เราคือซุปเปอร์มากูแมน
เย้ ชนะแล้ว
อุ่นใจไปนอนได้แล้วนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยล่ะ
คือ ค่ะคุณยายหนูแปรงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีจ้ะ ไปนอนเถอะนะหลานรัก
เรายังไม่ได้แปรงฟันเลยนี่นาแต่ไม่เป็นไรหรอกวันเดียวเอง
เจ้าไม่แปรงฟันใช่ไหม ไม่งั้นข้าจะกินเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่นะหนูแปรงฟันแล้วนะ
เจ้าโกหกใช่ไหม ข้าจะกินฟันเธอให้หมดปากไปเลย โกหกใช่ไหมไอเด็กโกหก
อย่านะหนูกลัวหนูกลัวแล้ว
เจ้าเสร็จข้าแล้วล่ะ คงไม่รอดละ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
อุ่นใจ อุ่นใจเป็นอะไรจ๊ะ
คุณยาย ตัวแมงกำลังจะมากินฟันหนู
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะแมงมันไม่ทำอะไรหนูหรอกจ้ะ เพราะถ้าเราแปรงฟันถูกวิธีแมงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว
จริงเหรอคะคุณยาย
จ้าหลาน เดี๋ยวหลานทำแปรงอย่างนี้นะจ๊ะ ขึ้นขึ้นลงลงจ้ะ
ค่ะ หนูจะแปรงฟันให้ถูกวิธี แมงจะได้ไม่มากินฟันหนูอีก
อะไรนะหลานหลานจะทำตามความฝันอะไรจ๊ะหลาน
ไม่ใช่ค่ะ หนูจะแปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะคุณยาย
อ๋อหลานจะซื้อแปรงสีฟันใหม่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ หนูไม่คุยกับคุณยายแล้ว ไปเรียนดีกว่า
สนก็สนในแบบฉัน สบายใจดีนี่แหละที่ใช่ตัวฉันเลย ฉันอุ่นใจ
โอ้ ทำไมลูกอมเยอะอย่างนี้ล่ะ
ก็พวกเราน่ะ เอาค่าขนมมาซื้อลูกอมกัน สีสวยทั้งนั้นเลยใบบัว น่ากินใช่ไหมล่ะ
ใบบัว ยังไม่เคยกินรสไหนบ้าง มาลองชิมสิ อร่อยทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้พวกเราน่ะกำลังหาซื้อลูกอมปีศาจอยู่ เห็นเขาบอกกันว่า เวลากินนะปากจะแดงเหมือนเลือดเลยแหละ
โอ้ลูกอมปีศาจอุ่นใจอยากได้จังเลยฟางข้าว แล้วเราจะหาซื้อที่ไหนได้ล่ะเนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิอุ่นใจ ใช่สิ บ้านใบบัวขายของนี่นา มีขายไหมอะลูกอมปีศาจอะ ไม่มีหรอก ว่าแต่พวกเธอน่ะ ไม่กลัวแมงกินฟันหรอ เขาบอกว่ากินลูกอมมากๆนะ แมงจะกินฟันนะ
สวัสดีจ้ะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมากินข้าวนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมากินข้าวนะจ๊ะ จ้าหลาน เดี๋ยวหลานทำไปอย่างนี้นะจ๊ะ ขึ้นขึ้นลงลงจ้ะ